สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเอามาอัปเดตสถานการณ์หน่อยแล้วกันในขาใส่ใจอย่างหมอแม่อีกเรื่องราวหนึ่งที่ติดตามมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวนู่นนี่นั่นกับใครอะไรอย่างไรเกิดกับใครและใครเป็นคนทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรก็เอามาอัปเดต โลกรู้มาดามหน่อยรู้ มาดามหน่อยรู้ โลกรู้จังสันกันแล้วกัน อันนี้ก็ขอขอบคุณไปทางเพจของนิกกี้ชีเซอร์เพิ่นมีการโพสต์มา เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอ๊ะมันคิดอะไรอย่างไร เอ๊ะมันยังเป็นเป็นการที่จะต้องเอาเรื่องเอาราวหรือไม่เลิกไม่แล้ว หรืออาจจะมีการขั้นแขวมันใส่อยู่ต่อเนื่องไปหรือเปล่าเพิ่นถึงได้โพสต์มาตรงนี้ อันนี้ขอบคุณไปทางเพจของอีกี้ชีเซิร์ฟใหม่ๆนั้นแล้วกันนั่นนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นมีการโพสต์มาตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วก็หลายช่องหลายคนก็มีการปิตีแผ่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการโพสต์ ขึ้นชื่อว่าเป็นไวรัลอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเพิ่นโพสต์บอกว่าบิ๊กควรฟ้องอี ตัว K ตัว I ตัว M นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี มีการเตรียมเฮหรือเปล่า หรือว่าทางติ่งนั่นมีการดิ้นกันเกิดขึ้นไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่ แม่นิกกี้เพิ่นมีการโพสต์ก็มีคนเขียนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยให้การติดตามสนใจในเรื่องนี้ ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบว่าจัดมันเลยจัดมันเลยประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะนะคะพี่น้องค่ะที่มาดามหน่อยไปนั่งสุ่มอ่านมาก็จะเป็นแบบนั้น แล้วต่อมาเพิ่นก็มีการ เม้นต่อเนื่องมาอีกข้างล่างนั่นน่ะนะคะเพิ่นก็บอกว่าจากที่ไม่อะไรกับอีนี่ เดี๋ยวรวบรวมข้อมูลเอาสักรอบดีไหมเพิ่นมีการคอมเมนต์ต่อนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะเอ๊ะมันเกิดอะไรอย่างไร ก็อย่างที่บอกที่เพิ่นใช้คำว่า e คอควยนี่น่ะนะคะพี่น้องค่ะ e คอเคนี่แหละมันมีเหตุการณ์ตั้งแต่ที่เรื่องราวของพยาบาลฟินแลนด์ที่บอกว่ากูฟังกูเดอสูผู้รู้ดีถ้าคนติดตามก็คงจะรู้เรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่นิกกี้ถึงมามีการโพสต์ตรงนี้ ล่าสุดนี่น่ะนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าว่าฟังกูได้สูบักบิ๊กมันเป็นแบบนั้นแบบนี้กูนี่แหละผู้รู้ดีนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนั่นเป็นการที่ออกมาว่าผู้รู้แต่ในเรื่องที่เผยออกมานั่นมันไม่ใช่เรื่องจริงมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นตรงความ ตรงกับความเป็นจริงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็มีการตีแขวกันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นพยาบาลเราเห็นแล้วก็มีการพูดคุย มีการออกทางสื่อมีการด่าว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะมีการตำหนิติเตือนแล้วก็ถือว่าใช้คำพูดที่ฟาดกลับรุนแรงอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกันก็คืออีกทางหนึ่งทางคอเคนี่แหละก็จะมีการ inbox มาแล้วก็มีการสาธยายว่าเป็นคำพูดนู่นก็อ้างสรรพคุณบอกว่าเคยพูดเคยสนับสนุนเคยหักกันนู่นนี่นั่นเรื่องแค่นี้ก็สิมีปัญหาเอื้อยขนาดนั้นตีนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนั่นไม่คิดว่าพยาบาลเราสิเอาพวกนี้ในการหลังบ้านมาเว้าสู่ฟังว่ามีการขอโทษขอโพยหรือมีการมาแสดงตนว่าไม่ได้เจตนาในสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างไรนั่นแทนที่ตรงนั้นก็น่าจะจบนั่นน่ะนะคะพี่น้องขาพอน่าจะจบแล้วก็กลายเป็นว่าโอเคมีการอ่า inbox ต่างๆ แล้วก็เอา inbox นั้นไปให้เพจใหญ่ ให้เพจใหญ่มีการตีแผ่ตีข่าวอะไรยังไง มันก็เป็นเรื่องเป็นราวมาก่อนหน้านั้นทุกคนก็น่าจะเห็น น่าจะได้ยินได้ติดตามเรื่องราวนี้อยู่ คิดว่าตรงนั้นน่าจะจบไปแล้วนั่นน่ะนะคะพี่น้องขาแต่คิดว่าพอหลังจากที่เพจนิกกี้ชีเสิร์ฟมีการโพสต์ออกมาแบบนี้ มันก็คงจะเป็นประมาณว่าเป็น เอฟ ซี คนหนึ่งเป็นผู้ที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามแต่ก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้คือตาสว่างก็กลับมาอยู่ฝ่ายพยาบาลฟินแลนด์เอาจังสันกันแล้วกัน พอหลังจากที่เห็นนู่นเห็นนี่อะไรยังไง ในสิ่งที่ความเป็นจริงมันก็ขั้นแขวนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นไหนเอ๊ะทำไมไม่เข็ดไม่หลาบไปจำเอ๊ะทำไมไม่หยุดเอ๊ะทำไมถึงนู่นนี่ ก็คือพยายามที่จะกัดนู่นแซะนู่นทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะให้มันหยุดไม่เป็นหรือไม่ก็ไม่ไม่สลดจังเสียแล้วกันนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเพราะว่าตีตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพยาบาล อันนั้นมันมันไม่มีใครว่าใครหรอกว่าใครชอบฝั่งใครอะไรฝั่งใคร แต่เรื่องเมื่อมันเรื่องมันราวมันอยู่ตรงนี้ ตอนแรกว่าจะมีการเอาเรื่องเอาราวกันมีการฟ้องร้องกัน แต่สุดท้ายก็คือทางพยาบาลเองเราก็คงสิบริต่อแย่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็แทนที่จะโอเคต่างคนต่างไป หรือไม่ก็จะเข้าฝั่งนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ในการที่อ้อมแอมมากัดมาแซะทำให้เกิดประเด็นหรือไม่ก็ยังคาใจกันอยู่ทั้งๆทที่รอบแรกเขาก็ถือว่าไม่ได้ฟ้องได้ร้องก็ถือว่าอภัยให้ แต่สุดท้ายก็คือยังไม่ได้เกิดปัญหา ก็ยังไม่เกิดประเด็นนี้ขึ้นมา แม่นิกกี้ก็มีการโพสต์ออกมาบิ๊กควรที่จะฟ้องอีคอควยคอเคนี่นั่นแหละค่ะพี่น้องขาเตรียมเฮหรือเปล่าพวกเราชาวขาใส่ใจทั้งหลายอะไรอย่างไรคำพูดของแม่นิกกี้แล้วก็มีการโพสต์ออกมาบอกว่ามีการคอมเมนต์อีกนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะจากที่ไม่อะไรกับอีนี่ เดี๋ยวรวบรวมข้อมูล เอาสักรอบดีไหมเพิ่นใส่คำว่าดีไหมอยู่นั่นนะคะพี่น้องคะก็รอดูว่าจะเป็นการที่จะรื้อฟื้นขึ้นมาหรือไม่ก็เอ๊ะตีเขียวมันก่อนนะเพราะมันเศร้าบ่เป็นมาเลิกบ่เป็นนู่นนี่อะไรอย่างไร ชาวชาวเราขาใส่ใจทั้งหลายก็เตรียมเฮหรือเปล่านั่นนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็เมื่อบอกพี่น้องฟังของของแม่นิกกี้ชีเสิร์ฟนี่เพิ่นพูดนู่นพูดนี่ขึ้นมาเพราะว่าเพิ่นก็แสดงตนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนั่นแหละค่ะบอกว่าเป็นผู้ที่ติดตามแล้วก็ไปอยู่ฝ่ายของพยาบาลฟินแลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็สงสัยสิขั้นแขวนั่นแหละเพิ่นก็เลยมีการบอกว่าบิ๊กควรที่จะฟ้องอีคอเคนี่นู่นนี่นั่นอะไรยังไงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเอามาบอกทุกพี่น้องฟังว่ามันจะเป็นการอะไรก็เป็นการที่ โพสต์ขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเป็นกระแสเป็นไวรัลขึ้นมาอยู่นั่นน่ะพี่น้องนะเพราะว่าเท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์ก็อย่างที่บอกเท่าที่ไปอ่านคอมเมนต์มีคอมคอมเมนต์เยอะแยะมากมายในการที่เห็นด้วยเห็นด้วยนู่นนี่นั่นอะไรยังไงให้จัดเลย เพราะว่าไม่สะทกสะท้านก็พยายามที่จะกัดจะงัดจะแซะต่ออยู่ไม่มีทางว่าจะหลบจะเลี่ยงจะสลดอะไรอย่างไรเลยนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะเอาก็รอดูว่าจะเป็นอะไรอย่างไรว่า คำว่าแม่นิกกี้ชีเสิร์ฟมีการโพสต์ออกมาแบบนั้นแล้ว ตกลงมันจะเป็นอะไรมันจะเป็นไปได้แค่ไหนหรืออะไรอย่างไร เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลเอาสักรอบดีไหมเพิ่นว่าจังสันแต่ก่อนเพิ่นก็บ่มีอีหยังดอกบ่ได้คิดอีหยังดอกแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันสิมากเกินไปหรือเปล่านั่นแหละคือความหมายรวบรวมเอาอีกสักรอบดีไหมอ้าวรอดูว่าจะเป็นอะไรอย่างไร ก็ขอบคุณไปทางเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟแล้วกัน มันก็ได้ใจอยู่นะ ขอบคุณทุกแชร์ทุกแสงทุกกำลังใจขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ